ปีใหม่ปีนี้หม่าม้าทำห้องซ้อมเต้นให้อาชีค่ะเร็วสุดๆไม่ถึง
ค่ะ
7 วันก็เสร็จแบบนี้เลยอาชีบ่นอยากได้ห้องซ้อมเต้นมานานมากๆแล้วช่วงวันหยุดยาวนี้โอกาสให้พี่ช่างมาวัดเลยค่ะท้ายคลิปหม่าม้าจะมาบอกงบประมาณทั้งหมดนะคะจากติดต่อพี่ช่างไปเขาก็มาวัดหน้างานเลยค่ะวันถัดไปก็มาเริ่มติดตั้งได้เลยตั้งไม่เกิน
อา ช่วง ได้ ค่ะ เริ่ม ที่ ค่ะ ติด
3 วันก็เสร็จแล้วค่ะระหว่างนี้ป๊าป๊าก็ให้พี่ช่างไฟที่โรงงานมาติดตั้งไฟให้ด้วยต้องการเพิ่มหลอดไฟแล้วก็ปลั๊กไฟค่ะในขณะเดียวกันช่างแอร์ก็มาติดตั้งแต่ที่กระจกยังทำไม่เสร็จเลยนะคะเลยว่างานเร่งสุดๆให้เสร็จก่อนปีใหม่ไม่กี่ชั่วโมงแอร์ก็เสร็จแล้วค่ะพี่ช่างกระจกก็ติดตั้งเฟรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแค่กระจกที่สั่งตัดแล้วมาติดตั้งได้เลยระหว่างนี้หม่าม้าก็ไปบ้านปู่ย่าค่ะมาอีกทีเสร็จแล้วทุกคนหม่าม้าไปนอนบ้านปู่ย่าแค่2คืนเลยว่ารวดเร็วมากนี้จะเป็นกระจกเงาเต็มบานเลยนะคะด้านอื่นๆจะเป็นกระจกสีชาดำรอบๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนออกมาแล้วก็คือสวยถูกใจมากๆให้เด็กๆมาลอง
ระหว่าง มา ค่ะ ออก อยาก อีก ค่ะ คะ ระหว่าง ค่ะ คือ บอก ฝั่ง ส่วน เสร็จ ก็
test ดูนะคะว่าห้องโอเคไหมจุดไหนที่อยากเพิ่มเติมชีก็มาช่วยถูพื้นด้วยค่ะมามีแผนจะปูกระเบื้องยางนะคะ
มี อาชี ค่ะ
จะเปลี่ยนพื้นตรงนี้ให้เป็นกระเบื้องยางเด็กเต้นก็จะช่วย
เวลา
support ได้อีกชั้นหนึ่งค่ะกระเบื้องยางเหลืออยู่สีนี้สรุปแล้วปูไปได้ครึ่งนึงไม่พอค่ะที่ห้างรุ่นนี้สีนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วต้องตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ทั้งห้องเลยค่ะสีขาวแบบนี้ว่าสวยมากๆห้องดูสว่างขึ้นสุดๆเลยค่ะป๊ากับมาม่าช่วยกันติดกระเบื้องยางเองเลยนะคะประสบการณ์ติดมาหลายห้องแล้วค่ะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอารมณ์ของห้องได้เลยเงาก็บานใหญ่สะใจซ้อมเต้นได้สบายๆเลยค่ะทุกคนเต้นในฝันของอาชีเสร็จเรียบร้อยภายในไม่ถึง
ค่ะ ส ไป ก็เลย เป็น สรุป ค่ะ มี ค่ะ จบ ชี ห้อง
7 วันประมาณติดกระจก
ประมาณ
45 ใบเทาค่ะแอร์รวมติดตั้ง
แอร์
20 ใบเทาเบื้องยาง
กระเบื้อง
5 ใบเทาอุปกรณ์ติดตั้งไฟอีกประมาณ
อุป
4 ใบเทา
ตี
กลมๆหมาว่าน่าจะประมาณ 75 ใบเทาได้ค่ะทุกคนใจอาชีและหม่ามามากเลยค่ะทุกคน
ถูก